B f t r a d e แมนยังเนาะให้เราเข้าไปใน Google และพิมพ์คำว่า,า B f t r a d e เนาะแล้วเขาจะเห็นหน้าต่างของ B f t r a d e ขึ้นมาในนั้นเขาสามารถเลือกภาษาได้ตามใจเนาะมีครบทุกฟังก์ชันของภาษาเนาะที่ว่าหลักๆเนาะในนี้จะเป็นรายละเอียดของ B f t r a c t ที่ท้ง Support ท้งว่าจะเป็น iPad และโทรศัพท์ iOS และ Android เนะาะอะมาเบิง้งเนะา B Trade, นะ B f t r a d e เนาะ หลังจากนั้นเาเข้าสู่ระบบนะ้้ใดที่มียูเซอร์ r นะคเ okay. ข้าสู่ระบบนะ BX s r e a d เนาะเป็นตระกูลอ่าเป็น Binary Option ชนิดหนึ่งนะที่เหมือนเหมือนกับ Binary Option แบบทั่วไปนะแต่ข้อดีของ BX s r a d เนาะจะที่แตกต่างหรือว่าที่ได้เปรียบก,กว่าอ่า Binary Option แบบทั่วไปก็คือสามารถย้อนกลับถอยหลังย้อนกลับเบื้องรายละเอียดของอดีตท,ที่ผ่านมาของตลาดใด อย่างที่สองเนาะจะมีฟังก์ชันเสริมในส่วนของที่เป็นในส่วนของอินดิเคเตอร์ต่างๆเนาะและตัวนี้เนาะในกราฟก็สามารถซูมออกซูมเข้าได้เนาะเฮดให้เราสามารถเบิ่งแนวโน้มตลาดได้ชัดเจนเนาะอ่านี่แหละเนาะคือบ i n a r y option เนาะสามารถออกออเดอร์ขั้นต่ำได้หนึ่งเหรียญเนาะมีบัญชีทดลองให้เราสามารถฝึกเทรดบ่ว่าจะเป็นซื้อบ่ว่าจะเป็นขายเนาะ มีบัญชีทดลองให้1,000งพันนะผู้ใดเบิดและสามารถรีเฟรชใหม่ได้อันนี้คือข้อดีของ b F ีเอ็กเนาะเป็นบริเวณออปชั่ที่ใหม่ละกาผมรู้สึกว่าตอบโจทย์หลยแระกามีจุดได้เปรียบที่สูงสำหรับในบริเวณออปชั่ตัวนีน้สามารถมีประวัติการเบ่งออเดอร์ที่ผ่านมาได้มีนิกเกเตอร์เสริมฟังก์ชันหลายๆอย่าง ส่วยในการวิเคราะห์ถามว่าการเทรดแม่นการดาวบอลบริดเมทเนะเพราะมีอินดิเคเตอร์ต่างๆนะส่วยในการวิเคราะห์ประมวลผลว่าจะซื้อว่จะขายเนานะเฮดไอลสามารถมีความแม่นยำในการเทรดเนาะฮดอลมีประสบการณ์ในการเทรดมีบัญชีจริงในการเทรดเสามารถฝากถอนผ่าน BSC เนาะผ่านเชนของ Binance เนาะ n c e Smart Chain เนะ หรือสามารถโอนในแบบ P2P ได้นะในนี้เราจะมี indicator หลายๆตัวที่ได้เปรียบนะสามารถเทรดบัญชีจริงได้ขั้นต่ำแมนหนึ่งเลียงนะและออเดอร์สูงสุดแมนเก้าแเก้าม่นเก้าพันเกร้อยเกเก้าเลียนะในออเดอร์ที่สูงสุดนี่แมนข้อดีหนึ่งข้อดีของ b x Trade นะหลายๆคนบอกว่า กระดานเทรดนั้นดีกระดานเทรดนี้ดีนะแต่วันนี้จะมายกข้อดีของกระดานเทรดที่เป็น b x t r a d เเป็นกระดานเทรดที่เทรดแล้วตอบโจทย์าดบเึิงว่าผลกําไรของมันนะสีได้หับอยู่95%ของมูลค่าการเทรดทุกครนะั้งบวาะบ่่นสิ1เหรียญหรือ100เหรียญหรือ0 0นเหรียญสามารถออกออเดอร์ได้ บ่มีจํากัดเนาะหนึหนนาทีสามารถออกใดอยู่30แลกแลก้วการ3ต่อมาแม่นเฮาสิไดีครับรอผลเนาะสามารถเบิ่งแนวโน้มตลาดที่ผ่านมาเพื่อให้เกิดความแม่นยําในตลาดได้สัดเจนยิ่งขึ้นเหตุให้เทรดเดอร์มีความมั่นใจในการวิเคราะห์ย้อนว่ามีอินดิเคเตอร์เสริมหลายๆอย,ย่างสามารถเบิ่งแนวหับแนวต้านในตลาดได าได้ไก่เหตให้การวิเคราะห์มีประสิธทธิภาพสูงที่สุดสำหรับกา,การเทรด B r a d e r t เป็นแพลตฟอร์มที่ว่านอนอยู่ในการเทรดในระยะสั้นคือ30มสิบวิเซรงว่าสำหรับนักลงทุนทั้งหลายที่จะเข้ามาต้องได้ผ่านกันศึกษาการเรียนรู้โบจะเป็นการเทรดเมเนจเมนต์การเงินคอ s t สพื้นฐานอย่างต่างๆเป็นต้น แน่นอนอยู่แล้วเนาะ b d e สามารถซัพพอร์ตได้ทั้ง iPad เนาะทุกขนาดเนาะตัวนี้จะเป็น iPad เนาะที่สามารถรองรับเนาะในจอของ iPad สามารถ Responsive เหมือนกับคอมพิวเตอร์เลยเนาะสามารถซูมกราฟย่อกราฟัด่ยถอยหลังได้เนาะ h ฮาสิมาลองออกออเดอร์ดึงในส่วนของ iPad เนาะในออเดอร์ที่ว่ามั่นใจบิใงใน100เหรียญเนาะโดยตัวนี้เนาจะใส่อินดิเคเตอร์เสริม เข้าในส่วยด้วยการชี่เบิงเนี่ยครับกับแนวต้านนะ,อ,ะอันนี้คือข้อดีของบ i n a r y Option ที่ซื้อว่า b e Trade นะซึ่งเป็นบ i n a r y Option ในหุกแบบใหม่นะสีไทยการเติมถอนที่เมื่อก่อนจากเป็นธนาคารปัจจุบันนี้ชซเป็นแบบคริปโตนะหรือบล็อกเชนนั่นเองนะซึ่งว่าจะให้ผลตอบแทนแก่ผู้เชดอยู่9 5ซึ่งว่า5%นะจะแบ่งให้แผงการตลาด 2.2%และการระบบจะให้รับอยู่2.8%นจุดเองเนาะนั่นเองซึ่งว่าเนาะการเทรดนั้นเนาะจะมีความเหม็นยำได้ต่อเมื่อนักเทรดมีความหูทางด้านการเทรดและการความหูทางด้านการวิเคราะห์การนำใส่อินดิเคเตอร์ต่างๆแนวรับแนวต้านอี่ยแบบนี้เป็นต้น,นแน่นอนอยู่แล้วเนาะการที่ย้อนกลับและมีอินดิเกเตอร์นั้นจะเป็นสิ่งที่ได้เปรียบกว่าบารเดลลี่ออปชั่นต่อื่นที่ เคยเห็นเคยเทที่ผ่านมานอกจากนั้นเนยังสามารถซัพพอร์ตรีสปอนซีรระบบโทรศัพท์เนว่าจะเป็น iOS และ Android ทุกระบบปฏิบัติการเนาะด้วยการเช็ดเนาะทุกระบบปฏิบัติการเนาะหรือว่าโทรศัพท์มือถือเนาะยังสามารถหักษาอินดิเคเตอร์และความแม่นยำนหรือว่าการซูมย่อถอยหลังของกาาฟได้ตลอดเฮ็ดให้เชรดเดอร์ สามารถสะดวกในการเข้าเทรดบ่จะเป็นในส่วนของโทรศัพท์ผูด้ดีไซ iPad ผู้ดีไซในส่วนของ PC หรือคอมพิวเตอร์ต่างๆเนาะซซ่งว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหลายสำหรับนักลงทุนถ้าว่า b ีเอ็กนซะ์เทเนาะที่หลายคนยังบทันได้หูจักเนาะมันเป็นแฟลตฟอร์มหนึ่งเนาะที่เป็นอาซีให้กับหลายๆคนนะมันบร่เป็นเพียงแค่แฟลตฟอร์มทเป็นการเทรดธรรมดา ฉะนั้นเนาะผู้ใดที่สนใจอยากจะศึกษาก็ศึกษาข้อมูลให้ดีเนาะตัวนี้เนาะแมนการการลงทะเบียนเนาะสามารถเข้าไปหน้าระบบและการลงทะเบียนแล้วก็กอกข้อมูลให้ครบถ้วนเนาะหลังจากกดครบข้อมูลครบถ้วนกดเครื่องหมายติ๊กแล้วก็กดสื่อลงเข้าใช้เนาะขอบใจข้อมูลดีๆสำหรับ b x t